สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมีบทเพลงมามอบให้เพื่อนตั้มคนขยันของเรานะฮะ ซึ่งตอนนี้กำลังมีธุรกิจใหม่อ่า <laughs> อ่ะฟังเพลงก่อนดีกว่าอ่า
บอกบอกกันสักคำ อยากให้ทำเท่าไร ถ้าหากว่ามันยังน้อยเกินไป เท่าไร จะพอให้เธอ
ฉัน
ฉันมีแค่นี้ที่ให
สิบไม้พ้อไหม
อื
ฉันมีเพียงใจ
ม
จริงจัง ให้เธอหมดแล้วทุกอย่าง
ยังไม่พอ
ยังไม่ เอ้า
บอกบอกกันสักคำ
อยากให้อย่างเท่าไร
ถ้าหาก
สิบไม้ยังน้อยเกินไปเท่าไร อีกสักเท่าไร ถึงจะพอ ขอให้เนื้อย่างโคขุนของเสียตั้มเราขายดิบขายดีนะครับ
มีบะหมี่ด้วยไหม
<laughs> อ้วนกังฝากมาแต่ไม่มาแดกนะบอกเสนออย่างเดียวแต่ไม่มาแดกที่ร้าน
เออเอาเอา
<laughs> โอเคดีครับ